The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นสาวเมืองโคราชบ้านเอ๋ง สมัครใจเข้าเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2547 ตั้งแต่ลูกได้ธรรมะผ่านจานดาวธรรม เหมือนได้เพื่อนแท้ ถึงแน่กับเพื่อนซี ตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> ดวงตาที่เคยแห้งโหยบอบช้ำ ก็ค่อยๆมองเห็นความสดชื่นขึ้น ชีวิตของลูก ถูกทำร้ายจิตใจอ๋อถึงแห้งโหยนะ <laughs> สาเหตุเพราะพ่อของลูกซึ่งมีอาชีพเป็นครูใหญ่ แต่ว่าท่านชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่ชอบเล่นการพนันชอบเจ้าชู้กดขี่บีบเค้นครอบครัวอย่างไร้ความเมตตา สมัยก่อนการคมนาคมไม่สะดวก พ่อต้องไปสอนหนังสือหมู่บ้านอื่นที่อยู่ห่างไกล จึงต้องพักอยู่ที่โรงเรียน นานๆยังจะกลับบ้านมาสักครั้งหนึ่ง แต่เมื่อมาถึงพ่อก็จะถืออำนาจบาตรใหญ่ สั่งให้แม่ทำกับแกล้มแล้วก็เรียกเพื่อนฝูงมาตั้งวง หากแม่ ไม่ตามใจ <laughs> หรือทำอะไรไม่ถูกใจ พ่อเกิดอาการ รักลงแดง ทีเตะตบตีแม่ยังไม่เกรง <laughs> รักลงแดงเลย หลายครั้งแม่ต้องวิ่งหนีลนลานไปหลบอยู่บ้านคนอื่น แต่พ่อก็ติดตามไม่ลดละ ตามไปตบไปตี ต่อไปให้สมใจ ภาพเลวร้ายที่สุดในชีวิตยังติดอยู่ในมโนสำนึก ของลูก ให้เจ็บปวดและเสียน้ำตาทุกครั้งที่นึกถึง คือ ครั้งหนึ่ง พ่อเมาแล้วพ่อขี่ม้า พี่ลึกฮะ <laughs> แต่ก็ดีกว่าไปแทงม้านะ ขี่ม้ามาหาแม่ในสวน แม่พูดอะไรไม่ทราบ ก็ด้วยความคิดถึง ทำให้พ่อโกรธ จึงจิกกระชากผมแม่พร้อมกับควบม้าวิ่งไปด้วย ผมม้า ควบ แม่ตกใจสุดขีดสุดวิสัยจะทรงตัว ต้องก้าวเท้าวิ่งตามม้าไปอย่างล้มลุกคลุกคลาน คิดดูคนวิ่งแข่งกับม้าเนี่ย ม้าวิ่งเร็วขึ้นพ่อก็ปล่อยมือ แกล้งให้แม่ล้มกลิ้งอย่างสะใจ ขณะที่ลูกเห็นเหตุการณ์นั้นก็ได้แต่บีบมือกำแน่น น้ำตาไหล มาจากความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย และในสุดครอบครัวลูกก็ถูกพ่อทอดทิ้งไปอย่างถาวร ทิ้งให้แม่ก้มหน้าก้มตาหาเลี้ยงลูกๆและสองตายาย คือพ่อกับแม่ของแม่โดยการทำนา แม่ซึ่งจมอยู่กับกองทุกข์กัดกลุ่ม ก็หลงผิดหันไปหาสิ่ง มักง่ายใกล้ตัวคือดื่มเหล้า เดิมยังไม่พอตั้งโรงงาน ต้มเหล้าเถื่อนขายเอง แม่ขายเหล้าและติดเหล้างอมแงมจนพูดจาอ้อแอไม่เต็มคำ พอตกเย็นก็จะมีเพื่อนๆมาซื้อเหล้าดื่มกัน ลูกก็ต้องมีหน้าที่ขายเหล้าไปโดยปริยาย วันหนึ่งในคืนเดือนมืดมืดจริงๆ สำหรับครอบครัวของลูก น้องเขยแม่มาซื้อเหล้ากลับไปดื่มที่บ้านจนเมา พอเหล้าหมดก็กลับมาซื้ออีก แม่กับยายเห็นว่าเมามากแล้วจึงไม่ขายให้ แล้วก็ไล่กลับไปนอนขอร้องว่าจะดื่มอีกเลย ครูใหญ่เวลาประมาณ1 ทุ่ม ขณะนั้นแม่อยู่หน้าบ้านคนเดียวกำลังต้มข้าวไว้เลี้ยงหมู ทันใดนั้นทุกคนในบ้านก็ได้ยินเสียงท่อน ไม้ใหญ่กระทบสิ่งหนึ่งดังพลั่ว น้องเขยแม่เอาไม้ฝรั่งขนาดเท่าน่องตีแม่ที่ศีรษะอย่างแรง เราก็ได้ยินเสียงน้องเขยแม่ตะโกนด่าลั่นอย่างสะใจ โดยสัญชาตญาณทำให้ทุกคนในบ้านรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ ต่างก็หวีดร้องรีบวิ่งลงจากบ้านตรงมาหาแม่ ร่างแม่นอนแน่นิ่งสิ้นสติ ที่ศีรษะแตกมีเลือดแดงฉานไหลอาบทั่วตัว อนิจจาน้ำเมาที่แม่ต้มและกลั่นด้วยมือ มันกลับมาส่งผลร้ายแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แม่ต้องรักษาตัวอยู่เป็นปีจนอาการดีขึ้น แต่ปากของแม่เบี้ยวและค่อยๆหายจนเป็นปกติ ปี 2527 ลูกมีงานทำแล้วก็แต่งงานแล้ว จึงพาแม่ไปรักษาเพื่อเลิกเหล้าที่แผนกยาเสพติดของโรงพยาบาลประจำจังหวัด และแม่ก็เลิกได้จนถึงทุกวันนี้ แม่ของลูกเคยไอมากและหูหนวกไม่ได้ยินมานานถึง10 ปี รักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดทั้งสองแห่งก็ไม่หาย หมอบอกว่าเป็นเพราะโรคริดสีดวงจมูก แต่มีอยู่วันหนึ่งแม่คันหูขึ้นมานะ ก็เอานิ้วก้อย เคีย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  เข้าไปในรูหู ไปตรงที่คัน ก็ปรากฏว่ามี สิ่งหนึ่งหล่นออกมา จากหู จากนั้นแม่ก็ได้ยินเสียงเป็นปกติ ปรากฏว่าขี้หูแข็งๆหล่นออกมา แม้ว่าพ่อจะเคยร้ายกับแม่อย่างไร ก็ตาม แต่แม่ก็ไม่เคยพยาบาทเลย ยังคงห่วงใยพ่อเสมอ แม่จะยกมือไหว้พ่อทุกครั้งที่ได้พบเจอกัน เพราะ80แล้ว จึงอาจจะเป็นเหตุให้พ่อสำนึกในความดีของแม่ พอเจอทีไรก็ยกมือไหว้ เวลาพ่ออารมณ์ดีพ่อจะพูดเสมอว่า แม่ของพวกเธอน่ะเป็นคนดีที่สุด และพ่อก็มอบเงิน 100,000 บาทไว้ในบัญชีของลูกเพื่อให้ดูแลแม่ นี่เห็นไหมเจ้าว่าอานิสงส์การยกมือไหว้ ลูกก็ได้ชวนแม่นำเงินไปทำบุญเกือบหมดแล้วเอามาทำบุญหมด เพราะคิดว่าลูกคงเลี้ยงดูแม่ได้นะโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้ และทุกครั้งที่แม่ทำบุญ แม่ก็จะใส่ชื่อพ่อไปด้วย เพราะว่าคุณแม่นี่นะ ยังรักคุณพ่อเสมอ ชีวิตลูกตอนอายุได้5 ขวบ พี่สาวซึ่งเป็นลูกของป้าเพลิดเพลินกับการเล่นน้ำ ปล่อยให้ลูกนั่งโดดเดี่ยวเล่นอยู่คนเดียว อย่าลืมฟังแม่น้ำมูล พอพี่สาวหันกลับมาอีกที ลูกก็กำลังจมน้ำหัวผุบโผล่ พี่สาวตกใจรีบคว้าตัวลูกขึ้นมาจึงรอดชีวิตมาได้ หลานสาว ลูกกับพี่สาวคนที่3มีลักษณะไม่ปกติตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นปมด้อยอยู่2อย่างคือ 1มีขาและเท้าใหญ่ นิ้วชี้เท้า ไม่กุดยาวกว่านิ้วอื่นมาก และในข้อที่หนึ่งและปมด้อยข้อที่สองคือ หลานคนนี้ มี ที่ ปากและบริเวณใกล้ปากด้วย ปานถูกต้องจ้ะ เอ๊ะปานก็ไม่น่าจะเป็นปมด้อยเลยนะ พี่เขยคนที่สองเป็นคนใจดีใจเย็นมีน้ำใจชอบช่วยเหลือทุกคนในครอบครัว แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ ดื่มเหล้าเจ้าชู้ ทำให้พี่สาวทนไม่ไหวจึงได้หย่าขาดกัน เขาเสียชีวิตโดยขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถปิกอัพรวมอายุได้53 ปี ยายของลูกเป็นคนดีมากชอบทำบุญ ทีนี้ยายหุงข้าวให้ลูกและพี่สาวใส่บาตร ทุกเช้าในวันพระและวันสำคัญ ก็จะจัดอาหารผลไม้ให้หลานไปวัดไม่เคยขาดเลย ก่อนตาย3 วันยายนอนหลับแล้วเห็นคนร่างดำใหญ่ ซึ่งยายเรียกว่ายมพยาบาล มายืนที่ปลายเท้าในเช้าวันที่ยายตาย <laughs> ยายตื่นขึ้นมาล้างหน้า แล้วก็แน่นหน้าอกเป็นลม ประมาณ20 นาทียายก็สิ้นใจเมื่ออายุได้74 ปี คำถามแม่มีวิบากกรรมใดสันนิษฐานไปนะจ๊ะจึงโดนพ่อจิกผมลากไปกับม้า และถูกน้องเขยขี้เมาตีที่ศีรษะจนเกือบตาย ผมและศีรษะ นึกไปนะจ๊ะ แล้วก็ถูกไม้ฝรั่งดีตาจนตาบอด หูหนวกไม่ได้ยินมาถึง10 ปี แต่จู่ๆก็มีของหล่นลงมา แล้วได้ยินเสียงเป็นปกติ ได้เองโดยไม่ต้องรักษา สันนิษฐานไหมนะจ๊ะ บุญแดงแม่ทำให้พ่อให้เงินสำหรับเลี้ยงดูแม่ถึง100,000การที่รวมเงินที่พ่อให้ใช้เลี้ยงดูแม่ไปทำบุญและใส่ชื่อพ่อด้วย พ่อจะได้บุญหรือไม่เจ้าคะ การที่พ่อทำร้ายแม่แต่ก็ให้เงินเลี้ยงดูแม่เช่นนี้เนี่ย จะเป็นวิบากกรรมติดตัวพ่อไปเช่นไรและจะแก้ไขในชาตินี้ได้ อย่างไร เราเคยได้สร้างพระให้พ่อเป็นบางส่วนตั้งแต่สมัยที่ทางวัดให้ทยอยบุญได้ แต่พ่อยังไม่เปิดใจทำให้เคารพด้วยตัวพ่อเอง ถ้าลูกทำให้พ่อทั้งหมดพ่อจะได้บุญไหมคะ ขณะนี้น้องเขยแม่ที่ตีแม่เกือบตายเขาได้ตายไปแล้ว เพราะอุบัติเหตุเขาตายแล้วไปไหน การที่เขามาทำร้ายแม่จนเกือบตายเขาจะเสวยวิบากกรรมอย่างไรคะ และจะมีกรรมผูกพันอยู่กับแม่อีกไหมคะ หลานสาวมีน่องและเท้าใหญ่นิ้วชี้เท้ายาวกว่านิ้วอื่นมาก มีเส้นเลือดขอดมีปานที่ปากเป็นเพราะกรรมใดเจ้าคะ จะแก้ไขอย่างไร พี่เขยคนที่สองตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญไปให้ได้รับหรือไม่เจ้าคะ ฝากบอกมาอย่างไรบ้างคะ ยายเห็นยมทูตมาหาจริงหรือไม่คะ <laughs> ยายตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญไปให้ได้รับหรือไม่ ต้องการบุญอะไร และฝากบอกมาว่าอย่างไรคะ ลูกเคยจมน้ำในวัยเด็กถูกปลิงกัดจนเลือดท่วมขา ถูกแม่ใช้ไม้สอยใบยอกระทุ้งมาที่ใบหน้าจนเลือดไหลนองแก้ม เหตุการณ์เหล่านี้เกิดจากผลของกรรมเก่าใด ลูกเคยผ่าตัดซิสถุงน้ำใกล้ปีกมดลูกเพราะกรรมใด กรรมหนึ่งลูกใกล้หมดแล้วหรือยังคะ ลูกเคยพูดกับพี่สาวเกี่ยวกับพระเวสสันดรเรื่องที่ยกกัณหาชาลีซึ่งเป็นลูก ไปให้ชูชก ลูกวิจารณ์อย่างรู้เท่าไม่ถึงการว่าไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น อ๋อนั่นหัวใจของพระโพธิสัตว์ แม้ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวก็ตามไม่น่าจะมีสิทธิ์ไปยกชีวิตของผู้อื่นให้กับใคร แต่อยากจะทำความดีก็ควรอยู่ในสิทธิ์ของตนเอง การวิจารณ์เช่นนี้จะเป็นบาปหรือไม่ถ้าบาปควรจะทำอย่างไรจึงจะลบล้างบาปนะคะ ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา หรือไม่อย่างไร เคยมีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไรเราจะมีโอกาสไปดูสิทธิบุรีไหมคะ ที่ว่าชาตินี้เป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายหมายความว่าอย่างไร หากพลัดจากชาตินี้แล้วจะไม่มีโอกาสเจอกับหมู่คณะอีกเลยใช่หรือไม่คะ และถ้าหลุดไปแล้วผังการสร้างบารมีจะเปลี่ยนจากฝ่ายเรวตะ ไปเป็นฝ่ายนิวตะหรือไม่อย่างไรคะ พระอาจารย์ยังไม่เคยมิตรให้ลูกจะมีหน้าที่ใดในหมู่คณะคะ พุทธันดรได้แล้วได้ทำวิชาหรือไม่ แล้วได้ลงมาสร้างบารมีรอบสองหรือไม่คะ มีผังการบวชตลอดชีวิตหนาแน่นหรือไม่ ทำไมท่านจะประคับประคองตัวเองให้บวชสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างไรคะ ก็ สองคำ อย่างนั้นแหละจ้ะ หลับตาฝันเป็นตัวเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า แม่โดนพ่อจิกผมลากไปกับม้า แล้วก็โดนน้องเขยขี้เมาตีที่ศีรษะเกือบตายเพราะ กรรมในอดีต สมัยที่แม่เป็นผู้ชาย จะเป็นคนมักโกรธ เวลาเมาแล้วมักชอบทุบตีภรรยา ภาพของพ่อที่ทำกับแม่ก็เป็นภาพในอดีตของแม่นั่นเอง อีกทั้งชาตินั้นเวลาเมาแล้วก็ได้เอาไม้ตีศีรษะคู่อริ จนบาดเจ็บสาหัส มารวมกับกรรมต้มเหล้าในปัจจุบันกรรมต้มเหล้าและดื่มเหล้าในปัจจุบัน มาเสริมจ้ะ จึงเจออย่างนี้ ถูกไม้ฝรั่งดีดดวงตาจนบอดเพราะ กรรมในอดีตชาติที่เป็นผู้ชายขี้เมาดังกล่าว แต่ไม้ฟาดภรรยาที่กล่าวว่าตัวเองจนโมโห และทำให้ไม้ดีดดวงตา จนภรรยาตาบอด เอาไม้ไปฟาดภรรยาแล้วมันดีดไปโดน ดวงตาภรรยาบอด วิบากกรรมนี่มาส่งผลจ้ะ หูหนวกไม่ได้ยินถึง10 ปี รักษาไม่หาย แต่จู่ๆก็มีขี้หูหล่น จนหายได้ยินเป็นปกติเพราะ กรรมในอดีตเวลาพ่อแม่ตักเตือนอบรมพร่ำสอน ก็จะทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยิน อันนี้แหละเป็นหลัก ทำยาวทีเดียว มาส่งผลจ้ะ ต่อมาได้ไปกราบขอขมาบิดามารดาเพราะคิดได้ จึงทำให้หมดกรรม ผมหมดกรรมก็หล่นมาเอง หายจากการเป็นหูหนวกได้ พ่อเงินเลี้ยงดูแม่100,000 บาทเพราะ เป็นบุญของแม่ที่เคยสงเคราะห์ญาติในอดีตตามมาส่งผลจ้า ล่วงเงินที่พ่อให้เลี้ยงดูแม่ไปทำบุญและใส่ชื่อพ่อด้วยนั้น ก็จะทำให้พ่อได้บุญด้วยแต่ไม่เต็มที่ ยกเว้นว่าให้ท่าน อนุโมทนาบุญในตัวเอง จึงจะทำให้ได้บุญเต็มที่ค่ะทำไปบ่อยพ่ออนุโมทนา การที่พ่อทำร้ายแม่แต่ให้เงินเลี้ยงดูแม่นั้น วิบากกรรมนี้ก็จะส่งให้ไปเกิดเป็นผู้หญิง แล้วก็จะถูกสามีปฏิบัติตนเหมือนดังที่พ่อทำกับแม่ในชาตินี้เลยจ้ะ ตีแล้วจึงให้ตังค์ จะแก้ไขก็ต้องให้พ่อลืมอดีตที่ผิดพลาดและไม่คิดทำอีก รวมทั้งต้องสั่งสมบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นจนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ ลูกเคยสร้างพระธรรมกายให้พ่อแบบทยอยบุญ แต่พ่อยังไม่เปิดใจรับในช่วงนั้น ถ้าลูกทำให้เต็มองค์แทนพ่อนั้นพ่อก็จะได้รับบุญแต่ไม่เต็มที่ ต่อให้ท่านทำด้วยตัวเองนั่นแหละจ้ะจึงจะทำให้ท่านได้บุญเต็มที่ น้องเขยแม่ที่ตีแม่เกือบตาย ตายแล้วก็ดำดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันที โดยการดื่มสุรา กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจจะรับบุญได้ น้องเขยแม่คือหนึ่งในคู่อริ ในสมัยที่แม่เป็นผู้ชายขี้เมาได้ผูกเวรกันมา ดังนั้นหากพบชาติต่อไปไปเจอกันอีกก็จะผลัดกันทำร้าย ยกเว้นว่าทั้งสองฝ่ายให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเวรจึงจะระงับไปจ้ะ หลานสาวมีน่องและเท้าใหญ่นิ้วชี้เท้ายาวกว่านิ้วอื่นมาก มีเส้นเลือดขอดเพราะ วจีกรรมในอดีตที่เป็นคนขี้โมโหปากจัด ชอบว่าร้ายผู้อื่น วันหนึ่งผู้ที่ถูกนินทาว่าร้ายได้เข้ามาถาม ว่านินทาว่าร้ายเขาใช่ไหมใส่ร้ายป้ายสีเขาใช่ไหม ก็เลยเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน ครูอาลี ได้ใช้นิ้วมือ ชี้หน้า จึงทำให้ตัวเองโกรธก็เลยเอานิ้วเท้า ชี้หน้าแทน ร่วมกรรมเวลานั่งฟังธรรมในอุโบสถ มักชอบหันเท้าไปทางพระสงฆ์และพระพุทธรูป วิบากกรรมดังกล่าวนำมาส่งผลจ้ะ มีปานที่ปากเพราะวจีกรรมที่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่นมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขต่อจากนี้ไปต้องใจเย็นๆอย่างหงุดหงิดง่าย แล้วก็ให้พูดแต่ปิยวาจาอีกทั้งต้องให้ไปทำพิธีขอขมาพระรัตนตรัยบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ พี่เขยคนที่สองตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกด้วยวิบากกรรมสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังต้องถูกทรมานอีกมากร้องโอดโอยครวญครางอยู่ตลอดเวลา เขาอยากพ้นทุกข์ได้แต่ร้องโอดโอยให้ช่วยจ้า ยายเห็นยมทูตนั้นท่านก็เห็นจริงๆเพราะยายหมดอายุขัยแล้ว เจ้าที่ยมโลกก็ได้มารับตัวไป ยายตายแล้วก็ ไปเป็นกุมพันธี ผู้คุมหญิง เจ้าหน้าที่หญิง เพราะยายนั้นบุญก็ทำกรรมก็สร้างจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นเข้าเวรน้อยลงเหลือปีละ5 เดือน ท่านฝากขอบคุณมาว่าท่านได้รับบุญแล้วและอยากได้รับบุญอีก เพื่อจะได้พ้นจากการเป็นกุมพันธีจ้า ลูกเคยจมน้ำในวัยเด็กเพราะกรรมในอดีตในสมัยวัยเด็กชอบเล่นแกล้งเพื่อน โดยผลักเขาตกน้ำทั้งที่เขาว่ายน้ำ ไม่เป็นจนเขาเกือบจมน้ำตาย วิบากกรรมนั้นมาส่งผลจ้า ถูกปลิงกัดจนเลือดท่วมขาเพราะ กรรมในอดีตตอนเป็นเด็กชอบไปแอบขโมยผลไม้ของเพื่อนบ้าน เอามากินด้วยความคะนอง มาส่งผล ถูกแม่ใช้ไม้สายใบยอกระทุ้งมาที่ใบหน้าจนเลือดอาบแก้มเพราะ กำเนิดอดีตสมัยเป็นวัยรุ่นได้ทะเลาะกับเพื่อน แล้วก็ไม้ไปกระทุ้งหน้าเพื่อนจนเลือดอาบหน้ามาส่งผลจ้ะ ลูกผ่าตัดซีสถุงน้ำใกล้ปีกมดลูกเพราะ กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตเป็นหลัก รวมกับกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตสมัยเป็นผู้ชายมาส่งผลจ้ะ กรรมนี้เบาบางลงไปแล้วให้ลูกรีบเร่งสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น และอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ ลูกพูดวิจารณ์พระเวสสันดรว่าการยกกัณหาชาลีไปให้ชูชกนั้นเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น ด้วยความไม่รู้นั้น ก็เป็นบาปเพราะโมหะ ที่ไม่รู้แล้วไปชอบวิจารณ์ วิบากกรรมนี้จะส่งผลให้มีอุปสรรคมาขัดขวางในการสร้างบารมี โดยจะมีคนมาพูดให้ท้อใจบ้าง จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น แล้วก็ขอขมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงโดยชอบทำตามอารมณ์นี่เห็นไหม คิดก็คิดยังตามอารมณ์เลยแล้วทำแบบไม่สม่ำเสมอด้วยเห็นไหม บางชาติเกิดพลัดกัน เพราะพลัดกันนี่แหละจึงคิดฟุ้งซ่าน พุทธันดรที่ผ่านมาเห็นไหมล่ะพลัดกันอีกนี่เพิ่งจะกลับมาเจอกันในชาตินี้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดอย่างนี้ ชาตินี้มาเจอกันแล้วอย่าให้พลัดกันอีกนะถ้าพลัดกันอีกกันนานมันกลับเลย ดังนั้นชาตินี้ก็ให้ประคองตัวให้ดีด้วยการไม่ประมาทในการสั่งสมบุญทุกบุญ ดังกล่าวและอธิษฐานจิตตามติดกันไปเลยนะจ๊ะ ส่วนพระอาจารย์ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกนั้นพุทธันดรที่ผ่านมา เป็นกุลบุตรออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่บวชได้ช่วงหนึ่ง จึงทำให้ผังบวชยังไม่หนาแน่น แต่ว่าในช่วงที่บวชอยู่ก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ดังนั้นชาตินี้อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ให้ประคับประคองตัวให้ บวชให้ได้ตลอดรอดฟัง โดยกำลังใจและมโนปณิธานอันสูงส่งที่จะทำให้ผังบวชนี้หนาแน่นขึ้นจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.